เมื่อวานนะคะมีพายุฝนตกลมแรงมากๆนะคะ จึงทำให้กิ่งไม้หน้าบ้านของเรานะ ก็มาบังร้านอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะทำการตัดกิ่งไม้ที่บังหน้าร้านเรานะคะ ให้มันเคลียร์นะคะ แล้วก็ร้านจะได้โล่งๆนะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของคนที่อยู่ในร้านด้วยนะ จะได้ไม่มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เลยพกโอซึกะนะคะ Power Tool เอามาด้วยค่ะ เพราะว่าเลื่อยตัวนี้เป็นเลื่อยที่เบามากๆนะคะ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ ผู้สูงอายุก็ใช้ดีค่ะ ตัวเครื่องนะคะสามารถทำงานได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดแต่งกิ่งนะ หรือว่าตัดแต่งกิ่งสูง หรือว่าตัดแต่งกิ่งที่ต่ำกว่านะคะ เราก็ไม่ต้องก้มลงไปเนาะ ทำให้เซฟเอวของเราได้ด้วยค่ะ จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกด้วยนะคะว่าจะต่อยังไงให้เครื่องทำงาน เพราะว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะคะใน TikTok ถามมาว่าทำไมต่อแล้วเครื่องไม่ทำงานนะ
ปกติแล้วนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่แล้วก็เครื่องเนาะแล้วก็มีขาด้วย วิธีแรกก็คือใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้แค่นี้เอง ก็สามารถใช้งานได้แล้ว วิธีใช้งานกดตรงนี้ แค่นี้เลย วิธีเอาออกนะคะ กดนี้ดึงออกแค่นี้ มาดูวิธีต่อไป อันนี้จะมีอุปกรณ์เสริมขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะเป็นด้านที่เราจะเอาไว้นะคะ ด้านบนติดกับตัวเลื่อยนะ ตัวเลื่อยก็คือตัวนี้ถูกไหม นะคะ เราก็ใช้วิธีเดิมค่ะ กดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เห็นไหม กดปุ่มสีแดงแล้วก็ค่อยๆดันตัวเครื่องให้เข้าไปแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็แน่นแล้ว มาดูตัวนี้สำคัญนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราต่อแล้วนะรูมันเข้า เข้าหากันเนาะ มันมันจะมีรูอยู่เห็นไหม สังเกตดูรู นะ ก็ถ้าเกิดสมมุติเราต่อให้ตรงก็จะสามารถทำงานได้ แต่ถ้าเราต่อไม่ตรง น้องก็จะไม่ทำงานนั่นเองค่ะเทสได้แล้วก็ล็อกตัวข้างล่าง ตรงนี้ด้วยนะ
ใช้ไขควงธรรมดาก็ได้
ใช้ไขควงธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ว่า วิถีคนขี้เกียจเนาะ <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ล็อกแล้วก็ล็อกตัวนี้ นะคะ ต้องช่วยเขาหน่อยนึงเนาะ นี่ แค่นี้เครื่องก็ทำงานได้แล้ว เทสอีกรอบนะคะ ดูข้างบนเลยนะ กดตึ๊ด โอเค อันนี้คือ สามท่อน
ต่อไปนะคะเราก็จะต่อสามท่อนนะคะ หลังจากที่เราได้ดูเทคนิคนะคะในการต่อแล้วนะคะ ให้เอาไปใช้ด้วยนะ อันนี้จะเป็นการต่อสามท่อนเพื่อตัดนะคะ ในต้นไม้ที่สูงแบบนี้นะคะ สามารถตัดได้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เราไม่จำเป็นจะต้องขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ระหว่างที่เราตัดนะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่าไม่มีคนอยู่บริเวณนั้นนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะ องศาในการตัดก็มีความสำคัญค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างจะเบาค่ะ ถึงแม้ว่าต่อสามท่อนแล้วนะคะ ประสิทธิภาพการตัดก็ใช้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ก็มีผู้สูงอายุนะคะ ก็จริงๆคุณพ่อเนี่ยเขามีเทคนิคดีนะ เขาจะคอยสอนเราว่ามุมไหนที่จะเข้าได้เนาะ อ่า แบบนี้นะคะ ถือว่าตัดง่ายมากๆค่ะ แล้วก็อายุ หกสิบหก ปีก็สามารถทำได้ค่ะ ไม่ได้ทำให้เอ่อแรงเกินไปเนาะ ไม่ต้องใช้แรง save เข่ามากๆ
พอตกเย็นนะคะ
save
นิสาก็กลับบ้าน
ข้อด้วยนะคะ ค่ะ มาดูต้นอะโวคาโดที่ปลูกไว้นานแล้วนะคะ
โอเค
ต้นอะโวคาโดนี้นะคะจำเป็นจะต้องตัดแต่งกิ่งค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกิ่งออกมาเยอะมากๆ แล้วกิ่งบางกิ่งก็แห้งไปแล้วนะคะจำเป็นจะต้องตัดกิ่งที่แห้งออกนะ เพราะว่าน้องจะได้มีผลดกๆนั่นเองค่ะ พี่ๆเห็นไหมว่าอะโวคาโดบ้านนิสาดกมากๆนะ แล้วก็เป็นอะโวคาโดออร์แกนิกด้วยค่ะ ก็สามารถกินสดกินดิบได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีอันตรายใดๆ ไม่ใส่ยาฆ่าแมลง ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็เป็นอะโวคาโดชาวดอยนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองค่ะ นิสารักมาก แล้วก็ต้นนี้นะคะจะออกผลตอนเดือนกรกฎาคมค่ะ แต่ว่าวันนี้เราต้องทำการร้อนกิ่งนะคะ ที่ไม่จำเป็นออกก่อนนะ ซึ่งเลื่อย โอซากะ Power ทู นะคะ เบามากๆค่ะ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างยาวนานเลย ชาร์จทีเดียวเนี่ยได้ทั้งวันเลยนะคะ สำหรับการตัดกิ่งไม้แบบเล็กๆแบบนี้นะ สบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะต่อสี่ท่อนให้ดูนะคะ ว่ายาวขนาดไหนไปดูกันเลยนี่ไงคะ ยาวสี่ท่อน สูงมากๆเลยนะคะ ถ้ารวมความสูงของนิสาแล้วเนี่ย สามารถตัดได้มากกว่า หก เมตรเลยนะ แล้วบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่เคลมมาแล้วนะคะ ว่าเบาที่สุดในตลาดและสูงที่สุดในตลาดนะ ตอนนี้เป็นแบรนด์คนไทยนะคะ ตัดง่ายขนาดนี้ต้องลองแล้วล่ะค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าสีเหลืองเลย และถ้าเกิดว่าใครอยากจะเห็นสเปคเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ โอซูกะ Power ทู นะ บ๊ายบายค่ะ